สวัสดีครับร้านมาวินเชียงกงครับผมสวัสดี เอฟ ซี และสวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมพิกัดตอนนี้อยู่อำเภอน้ำอูนจังหวัดสกลนครนะครับมาดูกันสามคนครับช่างน็อตครับสวัสดีครับ
ครับ
ช่าง
สวัสดีครับ
สราช เออ เพิ่งมาถึงครับมือมือหันถือ จี พี เอส ตัวครับผม ถือ จี พี เอส ตัวโอ้ เข้าไปในป่าบุญวัดดีครับขออัดคลิปด้วยนะครับเด้อ นาออกคลิปว่าเป็นยังดอกเนาะ
ครับผม
โอเคขออนุญาต เป็นรถยาบัสยาวสิบเอ็ดเมตรคือสิบเมตรครับเนี่ย ประมาณสิบเมตรเนาะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบนะครับเป็นรถบัสยาวสิบเมตรนะครับผม ตามที่หน้าเล่มที่ส่งให้ดูน่าจะเป็นยี่ห้ออีซูซุเนาะอ่าเป็นยี่ห้ออีซูซุนะครับผม อันนี้เป็นป้ายทะเบียนสามสิบครับจังหวัดสกลนครรถรับจ้างไม่ประจำทางนะครับ โอเคครับผม ตัวครับตัวเนี่ยพูดไปฮอดสามแยกเข้าไปได้ปลาหุ่น <laughs> ครับผมเป็นรถบัสทรงปาตาเน่นะครับ อ่าถ้าทรงนี้เขาเรียกทรงปาตาเน่นะครับ อืม กำลังให้ทีมงานสอนอากตรวจเช็ค น้ำมันเครื่องนะครับ
จี พี เอส ก็มี
อ่า จี พี เอส ก็มีเนาะทะเบียนยังไม่ทันขาดเลยเนาะ
ตัวได้สามเดือน
ว่าแต่ต่อได้สามเดือนมาแล้วหกหกอันปะ โอเคขอเบื้องหน้าเหลี่ยมคู่มือนะนะครับ โอ้ จี พี เอส เนี่ย เป็นไปเบื้องหน้าพยาสอน อ๋อ มีประตูขึ้นลงหน้าหลังสองทางนะครับผมด้านหลังอยู่หลังล้อหลังนะครับด้านหน้าน่าจะอยู่หน้าล้อหน้านะครับ เด็กน้อยเฮาเฮาเรียนเด็กน้อยติครับน่า แสดงว่าเด็กน้อยปิดเทอมแล้วเห็นบ่
ช่วงปิดเทอมแล้วขาย
ครับ
ลูกสาวอยากให้ยามันเมื่อยธุระหลาย
อ่า เป็นยี่ห้อรถอิซูซูนะครับโค้ดคัสซี เอส บี อาร์ สี่แปดศูนย์นะครับผม เครื่อง Isuzu หก บี ดี หนึ่งร้อยหกสิบแรงม้านะครับผม ทะเบียนยังไม่ขาดนะ
เด็กกระชี้อยู่ตรงนี้
เหล็กคัสซี่อยู่ฝั่ง
ฟังนี่ฟังพูดละ
ฝั่งซ้ายนะตะเกา
ฟังพูดฟังพูด
เอามาเอาเล็มไปเบื้องแล้ว เอาเล็มไปเบื้องเลขเครื่องเลขคัสซี่แล้วจังสตาร์ทเครื่องเอา อยู่หน้าซ้ายครับอยู่หน้าซ้าย โอเค
โยกจะหน่อยบ่เขาก็ได้
อ่า
โยกจะหน่อยบ่
ถอยหลังหน่อยปะ เป็นเฟืองท้ายของอีซูซุนะครับใช้
เอาได้แล้วแม่นบ่ บ่ค่อยได้อันนั้น
น็อตคันล้อแปดตัวครับผมอีซูหมวกเก๊กนะครับ ใช้เป็นยางเก้าร้อยขอบยี่สิบนะครับ สภาพยางหลังก็โอเค
หน้าหลังยางสภาพ
อ่าสวยอยู่ด้วยเนาะ
เปลี่ยนเลยครับ
ยางหกเส้นสวยเล่นปะ
ครับ
ยางบิดโตนเลยเนาะ
ครับ
ครับผมยางหลังด้านขวาก็ถือว่าสวยนะครับถ้าสภาพนี้
ไม่ไม่เลยหนาไม่ไม่
ครับ อืมด้านหน้าก็ไม่ไหม้กันปะ อ่ามาดู
สลักไม่สองลูก
ล้อหน้าด้านขวาดูครับผม
สลักเข้ามาก็เปลี่ยนไหม
เออข้างหน้าเป็นของอีซูเลยตอน ข้างหน้าก็เป็นของอีซูนะยางหน้าสวยครับผมใช้เป็นยางเก้าร้อยขอบยี่สิบนะครับ เป็นยางผ้าใบนะครับแต่ว่ารูปร่างเหมือนยางเรเดียนนะครับ <laughs> แต่ว่าเป็นยางผ้าใบมียางในครับ อ่าเดี๋ยวผมพาไปดูสภาพยางหลังด้าน ซ้ายนะครับ
มันก็พูดยางมุ้งนี่ครับ
ระบบเบรกที่ฟรีป่ะครับสวัสดีครับ
ครับพี่พี่ พี่พี่ครับเดี๋ยว
อ่าระบบเบรกที่ฟรีเนาะ อันนี้เป็นดุมล้อหลังด้านซ้ายครับผม ล้อหลังด้านซ้ายก็พอใช้ได้นะครับยางพอใช้ได้ครับ อันนี้คือสภาพล้อหน้าด้านซ้ายครับสภาพยางสวยครับผม เห็นเลขปะ อืม มา อ่า ตอนนี้เราให้สอนอาเข้าไปดูเลขคัสซีนะครับ มันมันเห็นภาษาอังกฤษบ่ฮะน่ะ เจ้าทายมาว่าเห็นภาษาอังกฤษเลย สามสี่สี่สอง สามห้าสี่น็อต สามสี่สี่สองสามห้าสี่สี่เบิ่งโค้ดภาษาอังกฤษฮะนะ โอ้เข้าไปข้างในเลย อ่ะคือคู่มือพอ เครื่องเป็นเครื่องอีซูซุฝาดำนะครับผมน่าจะเป็นเครื่องปั๊มลมครับน็อตน็อตเปิดไฟสายเบิ่งให้พอนะว่าเกียร์มันเสียไรป่ะ อ๋อ
เฮ็ดเฮ็ดอะไรเราจะไปเงินนี่
ไล่ยืนวะ โอเคหกเกียร์เสื้อลาย เกียร์ล็อกนะครับ ถือไว้ป่ะ เป็นเครื่องปั๊มลมนะครับผมระบบเบรกทิฟฟี่พวงมาลัย power วะครับ <laughs> หวัดดีครับหวัดดีครับผมพวงมาลัย power นะครับ
พ่อพวงมาลัย power เนาะ
อ่า ระบบโทรทัศน์โทรทัศน์เครื่องเสียงเปิดได้ไหมครับเนี่ย ใช้ได้เนาะ
ได้อยู่ครับแต่มัน มันเดี๋ยวนี้มันมันจักมันซอดตัวไหนข่อยบ่ได้นั่น
อ่า ไอสอนเห็นภาษาอังกฤษไป เอส บี อาร์ เอส บี อาร์ สี่ศูนย์แปด มาเจ้าเจ้าเจ้าเบิ้งในหันเลยละอ่านให้ใครฟังเลย
แต่เครื่องเสียงน่ะเปิดได้
ไม่ต้องท้ายมากก็ได้อ่านให้ฟังเลย
เอส บี อาร์ สี่ศูนย์แปดสามสี่สี่สองสามห้าสี่
ไม่มันช็อต
โอเคเบิ้งเลขเครื่องเลย
โทรทัศน์ก็
อ่ะจะเอาเลขเครื่องให้แล้วเบิ้ง
เพราะว่า
อ่าเลขคัสซีถูกต้องครับเหลือแต่เลขเครื่องนะครับ
แปลงแปลงไฟมันเวลาเราเปิดตัวนี้มันดีตักเลย
ยังนะกาแฟ
น่าจะม้วนมันเกินครับเอาไป
เครื่องดีเนาะ
โอ้ยรับประกัน
น้ำบ่ดำบ่รวมบ่
รับประกันเลย
ขอค่าน้ำมันเลยเด้อเออขอค่าน้ำมันนะ <laughs> ฮะ เบิ่งได้ไหน
ครับ
สามแปดสี่เก้าหนึ่งห้า
สามแปดสี่เก้าหนึ่งห้า
ตรงวะเออตรงโอเค ออกมา
ออกแน่สตาร์ทเครื่องนี่
อย่าเพิ่มเด้อ <laughs> ก็เป็นเป็นพื้นพื้นเป็นพื้นร่องเหมือนคล้ายๆรถแอร์เลยนะครับผม แต่ว่าเป็นรถพัดลมนะครับ ปูด้วยปีเนียมตีนไก่นะครับผม อ่าแต่ว่า อีกชั้นหนึ่งเป็นพื้นไม้นะครับ ใช้เป็นเบาะสองสองนะครับ
เด้อ
เอาคู่มือไว้พอเบิ้งนะวัดจักจักที่นั่ง อ่านเบิ้งนะจักที่นั่ง
สามสิบสองวะ
สามสิบเก้าสามสิบเก้าที่นั่งนะครับใช้เป็นเบาะสองสองนะครับ ดูจากสภาพรถแล้วพร้อมใช้งานนะครับ รถพร้อมใช้งาน อ่า นี่อันนี้เลขคัสซี่ อันนี้เลขเครื่องเบิ้งตำแหน่งมันเขาเขาจะเขียนตำแหน่งและเลขคัสซี่ ตำแหน่งมันอยู่สนาไส้เห็นปะ ตำแหน่งเลขเครื่องอยู่ใส่เครื่อง โอ้เครื่องอย่างนี้ไทย เร่งเร่งมั้งนะครับ เร่งครับ เล็ก แต่ว่าน้ำน้ำมันเครื่องดำป่ะ ฮะ บนบ่มีบ่มีขาวเนาะ เกียร์ดีป่ะครับเกียร์ บ่หลุดบ่หอนบ่ดอนบ่เด้งเนาะ เปิดไฟเปิดมาแบตเปิดไฟก่อนเกียร์ กินเนาะ กินแซ่บ จังหวะเบาเครื่องก็มีอายนะครับ แต่ว่าจังหวะเร่งเอาลองเร่งมั้งนะครับ ก็ จังหวะเร่งอายหายนะครับ อ่ามาเบื้องน้ำ มาดูการทำงานของหม้อน้ำนะครับ น้ำปกติครับไม่มีคราบน้ำมันเครื่องครับอ่าเร่งเลยครับ เร่งครับ นี่ครับผมน้ำปกติครับผม ครับผมต่อไปนี้เราจะให้เจ้าของรถถอยออกไปข้างนอกนะครับดูเต็มเต็ม เออยังยังมันน้ำมันนะ ปิดปิดเลยนะ อันนี้หมอแบตเตอรี่ ช่องนี้เป็นช่องแบตเตอรี่นะครับ ช่องวางของ เอา ให้เพิ่นถอยไปข้างนอกเลย ถอยถอยแอบรถห้องหน่อย แอบค่ะ ให้เราถอยไปข้างนอกมันแคบ โอ้ เสียงแตก เออมึงเจอแท้ผู้ใดขอสามซ่าเมื่อเนี่ย เป้งเป้งเลยนะ
คันคันเพราะอะไรเป็นโพสเล่าขึ้นก็ได้
ตัวตัวไหน
เล่าตัวไหนโพสขึ้นมันจะเป็นแก่ธรรมดา
ไอ้สอนมาเบิ่งเปลี่ยนสวิตช์ ตัวตัวโอ้ตัวมันเป็นเบ้าหน่อยๆเรื่อยๆหัน
เออนี่
เอากดกดไหมปั๊บ อ่ากดอีก ครับครับ ว้า
ร้อยกันมันมีอย่าง
<laughs> เอาสอนอากชอบใจนะครับถ้าใครขอสามชาก็แต๊กๆเลยครับวันนี้ คือเราใช้วิธีการหยั่งนะครับ <laughs> โอ้มีสายเบิ่งอยู่ดิ
มือสาย นี่ โอ้ยเราก็ได้เติมมาเติมให้ปั๊มนึง
พี่ขนาดแย่งมึงสายพี่ อ่ามึงหอดปั๊มมั้เนาะ
ปั๊มนี่ดูใกล้ๆ ปั๊มมันที่
ใช่
มันคิดว่าประหยัดอยู่เนี่ยไปแวะเดือนเมื่อเดือนเนี่ยสี่พัน
นี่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 
โอ้
พันหนึ่งหอดบานปะหอดปะ
พอใจ
หอดพันหนึ่งหอดกระสุนปะ
เอาพันหาไหม
เนาะเพื่อความเชื่อ
ตัวไว้ครับ
อ่า ออกทางไหนนี่ออกทางนี้บ่ อ๋อครับ นัดแบบหมวกสีชมพูไม่พอนะ ครับ
ไล่คันนี้ครับเลยนะพี่
อะไรนะครับ
มันยังแน่นอยู่
เครื่องบ่เครื่องมันอยากมีไอแล้ว แมน ถ้าอยากให้กิฟนี่ถ้าถ้าเป็นลักษณะนี้ ต้องเปลี่ยน อ่าห้องไว้ก่อน หลังจากที่ทีมงานเรา ตรวจเช็ค น้ำมันเครื่องตรวจเช็คน้ำมันโซล่าแล้วก็จะคุยราคานะครับ เดี๋ยวผมจะมาสรุปท้ายคลิปนะครับ <laughs> ว่าตกลงราคากันได้หรือเปล่านะครับผม
ไว้ว่าโอะไรเขาเลย อาดัน หลังก็เป็นหก เอ้ยเอ้ยเอ้ยนุ้ยนุ้ย
ครับผมก็สรุปราคาตกลงกันได้นะครับ เจอกันที่ร้านมาวินเชียงกงอำเภอกมลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจรถไปใช้งานอยู่ก็โทรมาสอบถามผมได้นะครับรถคันนี้ทะเบียนไม่ขาดนะครับผมเอกสารชุดโอนเรียบร้อยนะครับเป็นคัสซีของ Isuzu เอส บี อาร์ นะครับมีโค้ดขึ้นต้นด้วยนะครับแล้วก็เป็นเครื่อง Isuzu หก บี ดี หนึ่งร้อยหกสิบแรงม้านะครับระบบพวงมาลัย power นะครับ เกียร์ล็อกเสียลายเบรกทิฟฟี่นะครับผม โอเค สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับมาวินเชียงกงรับซื้อขายทั่วไทยครับผมเดี๋ยวผมจะให้สอนอากเดินทางไปก่อนนะครับ เอาไป ไปเลย เติมน้ำมันจะพันหากันเลย เบอร์ไม่มีการวายคู่ได้น็อตเพื่อนเอาแตกๆกันนะเออเออ เดี๋ยวผมขอสามชานะ เพื่อน <laughs> โอเคครับผม อ่าเดินทางปลอดภัยเด้อสอนอากเลย เดี๋ยวหน้าห้องละ ตอนนี้สอนอากก็จอดกินข้าวอยู่สร้างคอนะครับผมตรงข้ามตรงข้ามป้อมปตทนะครับเห็นว่าเครื่องเสียงดังมากนะครับผมเครื่องเสียงดังดีอ่ะเดี๋ยวผมไปดูเครื่องเสียงหน่อย เป็นยังไง ดังวะ เปิดนะ เปิดรถแห่เลย อืม จะเข้า ไม่ขึ้นวะ อ่า อ่าโอ้ เริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้ว อ่า เบ้ย ก็ดังดีนะปะ
รู้ไหมพี่ข้าว่าพี่น่ารักเท่าไร พี่เคยเบื่อไหมที่ต้องละรักอย่างนั้น ยังกับเจ้าชายที่เคยเห็นในนิทานทำหนูให้มีอาการอยู่รับไม่ได้ อยากเป็นเจ้าหญิงจัสมินจะพาพี่ฟินขี่คอกับหนูอยากเป็นเจ้าหญิงนิทรารอพี่ขี่ม้ามาจุมพิษหนูอยากมีเวทมนต์คาถาจะเสกพี่มาให้เป็นลอย อยากเป็นทำไมวันนี้จะเสกให้พี่มารักกันหนูจะทำให้พี่ได้รู้ว่ารักกับหนูจะเป็นไม่ไหวหนูไม่มีคนพิเศษหนูมีก็แค่หัวใจจะทำแค่เธอว่ารักให้รักให้รักให้หมดใจก็เสกให้รักได้ไหม
เอาไป อ่า โอ้เพิ่นเอาพาออกตัวนี่ มีพาบ่หัวหน้า มันบ่ซื่อๆได้อนี่ บ่มีนวะ หาพาเอื้อนได้ในลังเทียได้หาร้อยล้านไหมลูกพี่ ใครเสียเจ้าดอกจักแสนหนึ่งเจ้าวะหาร้อยล้าน อ้าวไอ้เดินทางต่อ ไอ้